เป็นไงครับสบายดีไหม
อะไรนะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
หรอไม่คิดถึงกันเลยเหรอ
ก็บอกว่าคิดถึงไง ตอนไปไม่คิดจะลาเลยเหรอ
เอ้าผมมาวันประมูลก็ไม่เจอ ก็วันที่ไปก็ไม่อยู่ มาหาตั้งสองรอบ
ไม่เจอนี่คืออะไรไม่เจอในวอลหรืออะไร
ไม่เจอตัว ในวอลก็เข้านะวอลเข้าตลอด ก็ไม่เจอ
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์เหรอครับหืม
เอาไม่อยู่ไม่ใช่เหรอวันนั้นมาประมูลเหมือนไม่อยู่นะ
อยู่ครับ
เอาทำไมเกมไม่บอกว่าอยู่อ่ะ
ไม่รู้
ก็อยู่กาลาดกลางนะเมื่อวาน
ก็เข้ามาแล้วแต่ว่ามันไม่มีตั๋วขึ้นเข้างาน
แล้วทำไมไม่ทักมา
ก็ไม่รู้ว่าจะมา
ก็พูดในวอลก็เข้าวอลตลอดทำไมไม่เข้าวอลหึ
ฮะ ก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรไงในวอลอะ
ยุบตอนยุบแก๊งอย่าร้องคิดถึงแล้วกันนะ อย่ามาร้องไห้ให้เห็นนะ
ฮะ
ห้ามร้องไห้นะ
แล้วเราไม่คิดจะคิดถึงกันบ้างเหรอ
ไม่รู้ครับไม่บอก
แล้วแต่
สบายดีจริงนะไม่ปวดหัวอะไรนะ ไม่ได้ปวดหัวอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ปวดครับไม่ปวด
มีแนวทางอะไรใช่ไหมหรือว่าไง
มีมีมี
โอเค แล้วมีแฟนหรือยังแบบมีหนุ่มมาจีบหรือยังแนวทาง
อันนี้ถามทำไมครับ
เอ้าถามดูครับถามดู
ไม่มีครับ
ปูนพี่มี192ถุง
มันใช้เท่าไหร่อะพี่255เหรียญอะ
เท่าไหร่ที่คำนวณมา
อ่ะปัดจิกะปะกัดจิกะปะกัดจิกะปะกัด
ใช้เหรียญหนึ่งใช้ห้าถุงป่ะพี่
อันนี้จะไปเลยหรือ
จิกะ
ปูนทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อย
เปล่าอันนี้ออกแกงหรือยังเนี่ย
ยังครับยังเดี๋ยวรอไอเกมเออก่อนเดี๋ยวค่อยไป
สี่สิบห้า
คือ มัน ไอเกมมันไปตามเกมเขาได้ไงก็สอนมันอยู่ตลอดนะว่าอย่าไปตามเกมพวกมัน ให้มันแทงไปเถอะแทงจนกว่าเราจะแบบจนกว่ามันจะเบื่อไม่ต้องสวนแม่งอ่ะสภาก็จัดการมาเองแหละใช่ไหมครับถ้าตามกฎอ่ะ
1,250 เขียนมาตีกลม
หรือเปล่า
มันงอนหรือน้อยใจอะไรไม่รู้อะ
มันไปหาที่สตาร์ทาวก็โอเคนะก็บอกไปแล้วนะว่าเอ้ยจะทำอะไรก็อันนี้เลย ก็คุยกันผมก็บอกว่าถ้าแบบไม่ไหวมันก็เออจะยุบก็ทำจะทำอะไรก็ทำ แล้วทีมก็ไปนั่งหัวร้อนใส่เขาก็ไปเดือดร้อนอีกเอานั่นไอ้นั่นอีก
ๆผมโอนก่อน
เรื่องนี้เราไม่ได้ผิดใช่ไหมครับถ้าตามหลักที่ฟังมา
ไม่ไม่ผิดครับเขามาขอค่าหายใจ
อ๋อ
ขอค่าออกซิเจนเราอะ
อืม
ก็เรียกแล้วแต่เหมือน เกมไปบอกว่าจะเล่น
ถามหน่อยได้ไหมครับแล้วสภาไม่ช่วยเฮียเลยเหรอครับ
เฮ้ยใจเย็นแล้ว
เมื่อกี้เห็นด็อกบอก
อืม
เออ
ไอ้ด็อกแดกบอกว่า โดนลูปใช่ไหมแล้วพอไอ้ด็อกไปบอกสภาสภาบอกว่า ไม่รู้ทำงานอยู่ไม่ว่างอย่างเงี้ยเหรอตอบอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรพอไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรพอแล้วเพื่อนพอแล้วไม่ต้องอันนี้แล้วเพื่อนพอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ต้องถามด็อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา อย่าทำให้แม่งรู้สึกความรู้สึกแม่งดาวไปกว่านี้เลยเชื่อกูดิ ปล่อยผ่านดีกว่าเพื่อนเราคุยกันกับเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนกันดีกว่า เฮีย กูเข้าใจอารมณ์มึงเว้ยกูเข้าใจดีแหละแต่ว่าเรายิ่งร้อนเรายิ่งไม่ได้อะไรเพื่อน อ่ะแล้วสมมติเราไม่เจอกันแล้วอ่ะแล้วเราจะไม่คิดถึงกันเลยใช่ไหม
แล้วถ้าเราคิดถึงกันเราต้องทำไงครับ
แล้วถ้าเราไม่เจอที่ไหนอ่ะ
เราต้องอดทนใช่ไหม
แฮนแฮน
เฮ้ยพี่ผมขอข้าวหน่อยดิพี่
แฮนอยู่ไหนวะ
เออถ้าไม่เจอเจ๊ก็คงคิดถึงเนาะ เขาแบบ alert นะคนเนี้ยมีแบบมีความสนุกในตัวนะเว้ยเขามี character ของตัวเองอะ คือแบบเขาคือ คนที่ ฮิวผมใน ช่วงแรกๆอะ ไม่เจอเขานานก็คิดถึงนะ
พี่บอง
ว่าไงดุ
อีกสองคนพี่
ฮะ สองคนใช่ไหม
พี่มองว่าไงพี่
เอ้ยแฮนแฮนแฮนอยู่ไหน
ผมอยู่อู่เดี๋ยวกำลังไป
เสียใจนะถ้าไม่ได้เจอเขาเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่เสียใจนะแต่เสียใจนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง
พี่หมองอยู่ไหนอะผมอยู่สภา
มอง
ว่าไงเจ๊
อันนี้คือไปทำเหรียญออกถูกไหม
ใช่เสียเหรียญสลับ
ใช้กี่เหรียญละ
ตอนนี้จะเอา20เหรียญก่อนเพื่อสลับเจสกับแจ็คก่อน
ก็วิ่งคิงคิงไลท์มีเหรียญไหมครับ ใครมีเหรียญนะตอนนั้นที่จริงซื้ออยู่กับใครอะ
เพลงนี้เลยอะแบบผมนึกถึงเพลงนี้เลยอะแบบ
หมดแล้วเหรอ เอามาออกแก๊งอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แผลเป็นที่สวยงามอะ
ไม่มีใช่ไหมมีใครมีไหม เอาเอาเอาครับเอา เอามาให้ที่สภาเลยนะครับ มอง
ใช่เจ๊
สิบเหรียญแล้วหายอีก10 เหรียญ
ใช่ใช่ใช่ 10 เหรียญน่าจะได้แล้วเจ๊
ดุกดิกพี่โอนไป 5M แล้วนะ
เอ้ยน่าจะขาดเพชรฟ้าว่ะ
กู เอากับกวินมาแล้วนะ กวินกำลังเอามาให้สิบเหรียญนะ
เฮ้ยพี่ค่าอะไรอ่ะ
โอเคครับโอนไปแล้ว
ค่าครับเหรียญเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ารับปูน
ไม่ค่าอะไร 5M มาถามพี่หมอง
หวยเอ้ยไอ้เหี้ย
วินเอามาให้ใช่ไหมเจ๊10 เหรียญ
ใช่ใช่มาให้สิบเหรียญกำลังเอามา
โอเคโอเค
เซ็งจริงอันเนี้ยแบบโคตรเซ็งอะไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวเลย ดุ๊กดุ๊กต้องรับปูนกับสายไฟอ่ะดุ๊กดิ๊ก
กูแบบ เสียดายทุกคนอะ
เดี๋ยวกลัวของไปใส่ตู้นะ
ลุกต้องรับเพชรฟ้ากับปูนมาก่อนอ่ะ
ปูนมีให้อีก90
เออ ต้องรับปูนกับเพชรฟ้ามาเยอะ
ขาดอีก 4ลูกอะได้100
พี่ปูนขาดเท่าไหร่ปูนขาดเท่าไหร่
รับงั้นพี่ขอดูในตู้ให้ตอนนี้ได้10 เหรียญ20 เหรียญได้แล้วนะตอนนี้ก็คือเหรียญสลับได้แล้ว เราต้องใช้กี่เหรียญที่เราคุยกันไว้กี่เหรียญนะ
255
255 เหรียญ
อืม ทำไงดีวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย คือผมเสียดายคนแบบเนี้ย คนดีๆแบบเนี้ยผมโคตรเสียดายเลยเฮีย เซ็งไหวสัตว์
เรียบร้อย
เอ้ยใครเป็นคนจดของอะ
เออแล้วเหรอพี่
เออละเออละ
ไอเกมมีเพชรไฟประมาณ30เมตรนะ
โอเค
ก็รักษาอยู่นี่ไง
เป็นไรครับ
หืม
ดูหน่อยพี่
ไม่ได้เป็นไรครับปกติ
พิมพ์ ให้ดูละ
เออแล้ว
จะได้ดูว่าของขาดเท่าไหร่ลูกรับเท่านั้นเลย
เอาอะไรไหมครับผมมีของในตู้ผมดูให้เอาไหมของในตู้ผมเยอะอยู่
ไม่เอาครับไม่เอา
ได้เลยแจ็คเข้ามาในสภาเลยก็ได้
ถามได้วอ
อุ๊ย
ไปครับไปในสภากัน